สวัสดีครับวันนี้กลุ่มของพวกเรานะครับจะมาพูดในเรื่อง สื่อการสอนคณิตศาสตร์ที่ครูต้องใช้สอนในโรงเรียน หัวข้อแรกนะครับผมความสำคัญของสื่อการเรียนการสอน ในปัจจุบันครูไม่ใช่ผู้บอก ครูเป็นเพียงผู้แนะนำแนวทางที่จะให้นักเรียนได้ คิดค้นด้วยตนเองการที่ใช้รูปธรรมนั้นจะทำให้นักเรียนเข้าใจยิ่งขึ้น สื่อการเรียนการสอนนั้นจึงมีความสำคัญ อ่ะเราไปดูข้อหนึ่งนะครับผม ช่วยให้นักเรียนได้เรียนรู้จากการได้รับประสบการณ์หลายรูปแบบ ซึ่งช่วยให้นักเรียนเข้าใจสิ่งที่เป็นนามธรรมยิ่งขึ้น ข้อสองนะครับผมช่วยให้นักเรียนเข้าใจและจดจำหลักการและความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์ได้นาน ข้อสามเป็นการส่งเสริมการเรียนรู้ที่เน้นความแตกต่างระหว่างบุคคล บางคนเข้าใจหลักการและความคิดรวบยอดทางคณิตศาสตร์จากการอธิบายบางคนจะเข้าใจได้จากการดูภาพ หรือสื่อการสอนอื่นๆ ข้อสี่นะครับส่งเสริมให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ในการเรียนคณิตศาสตร์ ข้อห้าส่งเสริมให้เกิดเจตคติที่ดีต่อวิชาคณิตศาสตร์ ข้อหกช่วยให้นักเรียนสนใจบทเรียนและข้อเจ็ด ช่วยประหยัดเวลาในการสอนครับ หัวข้อต่อไปก็จะเป็นลักษณะของสื่อการเรียนการสอนที่ดี ข้อหนึ่งนะครับผมสื่อการเรียนการสอนต้องสอดคล้องกับจุดมุ่งหมายของการเรียนรู้และการนำเสนอเนื้อหาที่เป็นนามธรรมยิ่งขึ้นครับผม ข้อสอง สื่อการเรียนการสอนต้องใช้ให้สมกับวัยและวุฒิภาวะของผู้เรียน ข้อสาม สื่อการเรียนการสอนนั้นสามารถใช้ได้อย่างคุ้มค่า และข้อสี่ครับสื่อการเรียนการสอนนั้นต้องมีราคาที่ถูกครูสามารถผลิตเองได้ หัวข้อต่อไปนะครับผมข้อคำนึงในการใช้สื่อการเรียนการสอน ในการนำสื่อการเรียนการสอนมาใช้ให้เกิดผลดีต่อผู้เรียนของนักเรียนนั้นนะครับ นักเทคโนโลยีการศึกษาที่มีชื่อเสียงต่างๆได้เสนอแนวคิดไว้อย่างกว้างขวางซึ่งพอจะรวบรวมและสรุปข้อที่ครูควรต้องคำนึงในการใช้สื่อการเรียนการสอนได้ดังนี้ครับ ข้อหนึ่งนะครับผม ก่อนใช้สื่อการสอนครูควรศึกษาสื่อการเรียนการสอนนั้นให้เข้าใจ และได้ทดลองใช้ ใช้ให้เป็นก่อนที่จะนำไปใช้จริงในห้องเรียนข้อสองสื่อการเรียนการสอนนั้นควรใช้ช่วยเพื่อให้เกิดรูปธรรม เพื่อให้เกิดแนวคิดที่ถูกต้องและลดการอธิบายให้น้อยลงครับ ข้อสามสื่อการเรียนการสอนนั้นควรช่วยพัฒนาแนวคิดเบื้องต้น ทำให้นักเรียนได้รับประสบการณ์จริง รวมทั้งกระตุ้นให้นักเรียนได้มีส่วนร่วมในการทำงาน ทำกิจกรรมซึ่งจะช่วยให้นักเรียนเกิดความเข้าใจและจดจำได้นานครับผม ข้อสี่ สื่อการเรียนการสอนนั้นควรใช้ช่วยเพื่อให้เกิด รูปธรรมเพื่อให้เกิดแนวคิดที่ถูกต้องและลดการอธิบายให้น้อยลง ข้อ ห้า จัดลำดับกิจกรรมที่จะใช้สื่อการเรียนการสอนนั้น รวมทั้งกำหนดงบประมาณเวลาที่จะใช้ เพื่อจะทำให้ใช้สื่อการเรียนการสอนเป็นไปได้อย่างราบรื่น ถ้ากำหนดกิจกรรมและเวลาไม่เหมาะสม อาจจะทำให้การใช้สื่อไม่คุ้มค่ากับเวลาที่เสียไปครับผม ข้อ หก ต้องพิจารณาความสัมพันธ์ของสื่อการเรียนการสอน ที่จะใช้กับจำนวนนักเรียน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจำนวน ขนาด สีสัน เช่นนะครับ ถ้าใช้สอนนักเรียนในชั้นเรียนที่มีห้องขนาดใหญ่ สื่อก็ต้องมีขนาดใหญ่ครับผม และข้อสุดท้ายข้อ เจ็ด นะครับ ก่อนที่ครูจะนำสื่อการเรียนการสอนประเภทใดมาใช้นั้นนะครับ ครูต้องศึกษาเนื้อหาพื้นฐานความรู้ ความสามารถของผู้เรียน และจุดประสงค์การเรียนรู้ของเนื้อหานั้นๆเสียก่อน แล้วจึงคัดเลือกสื่อการเรียนการสอนที่เหมาะสมที่สุด ที่จะชี้ให้เห็นถึงจุดที่สำคัญที่สุดของเรื่องที่จะสอนครับ
หัวข้อต่อมานะครับก็จะเป็นประเภทของสื่อการเรียนการสอนคณิตศาสตร์นะครับ หนึ่ง สื่อสิ่งพิมพ์ครับ สอง สื่อตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ สาม สื่อสิ่งประดิษฐ์ครับ สี่ สื่อที่เป็นเกมและของเล่นครับ สื่อสิ่งพิมพ์นะครับ เป็นสื่อการเรียนการสอนที่ครูคุ้นเคยมากที่สุดนะครับ และใช้อยู่เป็นประจำครับ เช่นหนังสือแบบเรียนนะครับ คู่มือครู แบบฝึกปฏิบัติและเฉลยต่างๆนะครับ นอกจากนี้นะครับยังมีสื่อสิ่งพิมพ์อื่นๆที่ครูอาจจะนำมาใช้บ้างเป็นครั้งคราวนะครับ เช่น หนังสืออ่านประกอบเสริมประสบการณ์คณิตศาสตร์นะครับ ม.ต้นและม.ปลาย แบบฝึกหัดและคนเสริมทักษะคณิตศาสตร์นะครับ เล่นและเรียนคณิตศาสตร์นะครับ วารสารต่างๆทั้งในและต่างประเทศครับ ต่อมาจะเป็นตัวอย่างของสื่อสิ่งพิมพ์นะครับ ก็จะมีชุดฝึกทักษะนะครับ หนังสือเรียนคณิตศาสตร์นะครับ และแบบฝึกหัดครับ ครับสื่อตามธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับ ต้องเป็นสื่อที่เป็นของจริงตามธรรมชาตินะครับ ที่มีลักษณะและรูปทรงที่อยู่ในแวดวงของคณิตศาสตร์นะครับ สามารถนำมาเป็นสื่อใช้ประกอบการเรียนการสอนนะครับ ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนนะครับ ได้เป็นอย่างดี การที่นำสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวนะครับ นักเรียนทั้งสิ่งที่เป็นธรรมชาติและสิ่งที่อยู่ในสภาพแวดล้อมนะครับ ที่นักเรียนมองเห็นได้สัมผัส และมองเห็นการนำไปใช้ประโยชน์นะครับ ได้มาให้นักเรียนวิเคราะห์หรือนำเข้ามามีส่วนในการเรียนนะครับ ช่วยให้นักเรียนเนี่ยรู้จักสังเกตพิจารณาและเป็นการเสริมสร้างทัศนคติและความชื่นชอบในวิชาคณิตศาสตร์ได้มากขึ้นครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นตัวอย่างของสื่อนะครับ รูปแรกก็จะเป็นการนำหินมาวางตามจำนวนนั้นนะครับ รูปต่อมาก็จะเป็นการนำดินนะครับ มาปั้นให้เป็นรูปเรขาคณิตนะครับ
สื่อสิ่งประดิษฐ์ สื่อสิ่งประดิษฐ์หมายถึง สื่อการเรียนการสอนที่ประดิษฐ์ด้วยวัสดุต่างๆ รวมทั้งที่ผลิตโดยใช้วัสดุที่หาง่ายหรือราคาถูก หรือวัสดุเฉพาะอย่างที่หายาก หรือมีกรรมวิธีที่ยุ่งยากในการผลิต เช่น เครื่องฉาย รูปเรขาคณิตค่ะ ตัวอย่างสื่อนะคะ รูปแรกจะเป็นสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนในเรื่องของเวลา รูปที่สองจะเป็นสื่อที่ใช้ในเรื่อง ของเศษส่วน และรูปที่ สาม จะเป็นสื่อที่ใช้ในการเรียนการสอนในเรื่องของการบวกค่ะ ต่อมาสื่อที่เป็นเกมและของเล่น สื่อที่เป็นเกมและของเล่นที่ช่วยเสริมสร้างความรู้ทางคณิตศาสตร์ การค้นหารูปแบบและแนวคิดต่างๆ รวมทั้งการนำความรู้ทางคณิตศาสตร์ไปใช้นั้น ได้เข้ามามีบทบาทในชีวิตของนักเรียนมากขึ้น เกมและของเล่นทางคณิตศาสตร์นี้ได้มีการผลิตรูปแบบต่างๆ เพื่อการจำหน่ายมากมาย ทำจากวัสดุที่ถูกและหาได้ง่ายขึ้น ทำให้ราคาถูกลง เกมและของเล่นทางคณิตศาสตร์นี้ ครูอาจจะให้นักเรียนช่วยกันผลิตขึ้นเอง และนำมาใช้เล่นและเสริมทักษะและแนวคิดทางคณิตศาสตร์ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียนได้ด้วย ตัวอย่างสื่อนะคะ รูปแรกจะเป็นโดมิโนต่อเลขค่ะ รูปที่สองจะเป็นเกม เอ แมท และรูปที่สามจะเป็นบล็อกเรียงลำดับเลขค่ะ ประโยชน์ของสื่อการเรียนการสอน หนึ่ง สื่อการเรียนการสอนจะทำให้นักเรียนได้เรียนรู้จากสิ่งที่เป็นนามธรรมไปสู่รูปธรรม สอง ช่วยให้ผู้เรียนมีทัศนคติที่ดีและความสนใจในวิชาคณิตศาสตร์เพิ่มมากขึ้น สาม สื่อการเรียนการสอนจะช่วยประหยัดเวลาในการอธิบายสิ่งต่างๆ สี่ สื่อการเรียนการสอนช่วยให้นักเรียนเกิดความสนุกสนานในการเรียน และ ห้า สื่อการเรียนการสอนจะสามารถทำให้นักเรียนเกิดความคิดสร้างสรรค์ได้ค่ะ